เอาละครับสำหรับหัวข้อนี้นะครับเราจะมาดูเรื่องการเขียนโครงสร้างของสารประกอบอินทรีย์กันนะครับ โครงสร้างของสารประกอบอินทรีย์อย่างที่เราเห็นนะครับว่า ถ้าเราจะเขียนโครงสร้างแบบเส้นเนี่ยมันจะค่อนข้างวุ่นวายเนื่องจากว่ามันมีคาร์บอนไฮโดรเจนออกซิเจนอะไรพวกนี้เยอะมากพันธะก็เยอะเต็มไปหมดเลยคาร์บอนแต่ละตัวก็ถ้าเป็นสายอัลเคนธรรมดาก็เป็นทรงสี่หน้าไปหมด นะครับเพราะฉะนั้นการเขียนโครงสร้างโดยระบุทุกอย่างเนี่ยมันลำบาก นะครับแล้วฝั่งที่เป็นไฮโดรคาร์บอนเนี่ยจริงๆมันไม่ค่อยสำคัญในการเกิดปฏิกิริยาด้วยเราก็เลยอยากจะย่อมัน นะครับวิธีการในการเขียนโครงสร้างแบบเส้นเนี่ยนะครับก็คือว่าเราย่อโดยการไม่เขียนคาร์บอน นะครับไม่เขียนไฮโดรเจนที่สร้างพันธะอยู่กับคาร์บอน และไม่เขียนคาร์บอนไฮโดรเจน bond เพราะฉะนั้นที่เราจะต้องเขียนก็เลยเหลือแค่คาร์บอนคาร์บอน bond เท่านั้นเอง นะครับแล้วก็ให้ พิจารณาเรื่องมุมพันธะด้วยนะครับอย่างเช่นตัวอย่างแรกนี้ก่อนเลยครับ มันจะเป็นสารประกอบที่ มี คาร์บอนเต็มไปหมดเลยเนาะแล้วแต่ละตัวเนี่ยเป็นทรงสี่หน้าทั้งสิ้นนะครับเพราะฉะนั้นเราก็แค่วาดคาร์บอนให้เป็นทรงสี่หน้าแล้วต่อกัน นะครับ คราวนี้ถ้ามาดูตรงกลางเนี่ยเราจะพบว่าเรามีคาร์บอนตรงกลางตรงนี้นะครับ ทั้งสิ้น 5 อะตอมวางเรียงกัน นะครับแล้วเขาต้องเป็นทรงสี่หน้าเนาะดังนั้นผมจะทำแบบนี้ครับ1 2 3 4 5นะครับเพราะว่าโดยปกติทรงสี่หน้าเวลาเราวาดเราก็วาดประมาณนี้เนาะหรือบางคนอาจจะวาด ให้เห็น ทิศทางการพุ่งขึ้นพุ่งลงของพันธะด้วยก็ได้ นะครับเอาเป็นว่า คาร์บอน5ตัวเราก็วางเรียงไปในลักษณะนี้ นะครับซึ่งมันก็คือประกอบด้วยคาร์บอนตัวที่1 2 3 4 และ5นะครับซึ่งเราไม่ต้องจุดแบบนี้นะ คราวนี้เรามาดูคาร์บอนตัวที่2นะครับเราพบว่ามีคาร์บอนอีก2อะตอมนะครับสร้างพันธะกับคาร์บอนตัวที่2ดังนั้นเราก็แค่วาดให้บอกได้ว่ามีคาร์บอนอีก2ตัวนะครับแล้วเป็นทรงสี่หน้า เพราะฉะนั้นเราก็วาดครับตัวที่1เป็นกิ่งด้านบนเนาะแล้วก็มีกิ่งด้านล่างยื่นมาข้างหน้าด้วยนะครับ คือถ้าเราอยากจะแสดงให้เป็นทรงสี่หน้าเป็น3มิติมากขึ้นเราก็ใช้เส้นทึบแบบนี้ครับ มันก็จะบอกว่า พันธะเนี้ยพุ่งขึ้นมาเหนือกระดาษเหนือกระดาษเรานะครับ คราวนี้นอกจากนั้นคาร์บอนตัวรองสุดท้ายนะครับมีคาร์บอนอีก1อะตอมชี้ขึ้นด้านบนนะครับเราก็วาดแบบนี้ แล้วก็เสร็จละ นะครับซึ่งเราต้องอย่าลืมว่าจริงๆแล้ว พวกสารประกอบเหล่านี้คาร์บอนเป็นทรงสี่หน้าเนาะแล้วพันธะเขาก็หมุนไปหมุนมาได้นะครับเพราะฉะนั้นยกตัวอย่างก็คือว่าถ้าผมหมุนพันธะ นะครับรอบๆแกนนี้ นะครับพันธะนี้นะครับหมุน โดยผมทำให้ฝั่งซ้ายมือเนี่ยอยู่กับที่ นะครับแล้วหมุนฝั่งขวาเฉยๆอย่าลืมว่าเรามีไฮโดรเจนอีก2อะตอมชี้ขึ้นมาข้างหน้ากับชี้ลงไปด้านหลัง นะครับเพราะฉะนั้นการที่เราหมุนเตตราฮีดรอนอันนี้จะทำให้ไฮโดรเจน และคาร์บอนฝั่งขวานะครับคาร์บอนที่ผมวงก้อนนี้นะครับ แล้วไฮโดรเจนอีก2อะตอมเนี้ย เกิดการหมุนเปลี่ยนตำแหน่งนะครับผมพลิกฝั่งซ้ายไว้กับที่เนาะ นะครับดังนั้นสิ่งที่เราได้มาก็คือว่าฝั่งซ้ายวางตัวเหมือนเดิม นะครับแต่ฝั่งขวาเราหมุนได้ควงได้ตลอดทิศเลยนะครับเพราะฉะนั้นฝั่งขวาเนี่ยเราอาจจะหมุนให้ คาร์บอนก้อนใหญ่ก้อนใหญ่ๆตรงนั้นลงมาด้านล่าง แล้วไฮโดรเจนเนี่ย ขึ้นด้านบน นะครับเป็นการหมุนพันธะ พันธะที่เราหมุนอยู่ก็คือพันธะนี้ นะครับคือพันธะนี้ หมุนมันก็จะควงของมันไปเรื่อยๆ นะครับและเนื่องจาก พอหมุนแล้วโน้ตจะเห็นได้ว่าไฮโดรเจน2ตัวที่ผมวงกลมๆเหลืองๆไว้เนี่ยก็จะมาอยู่ทางด้านนี้ นะครับแล้วหมู่คาร์บอน3อะตอมที่เรียงกันอยู่ก็จะพลิกลงมาด้านล่าง หมุนไปกี่องศายังไงก็ได้นะครับมันจัดเป็นโมเลกุลเดียวกันนะครับเหมือนกันทุกประการ เวลาวาดจริงๆเราไม่นิยมวาดไฮโดรเจนถูกไหมครับเพราะฉะนั้นก็ลบไฮโดรเจนออก ก็เหลือแค่นี้ แปลว่ารูปนี้และรูปนี้ เหมือนกันนะครับ เหมือนกันเป๊ะเลย นะครับนี่คือหลักการง่ายๆในการวาดโครงสร้างนะครับหรือสูตรแบบเส้น เรามาดูตัวอย่างกัน สำหรับตัวแรกนะครับเราจะเห็นว่าเป็นสายไฮโดรคาร์บอนยาวๆเลยนะครับคาร์บอนมีทั้งหมด6อะตอมวางเรียงกันอยู่ นะครับคราวนี้เวลาวาดนะอย่าลืมว่าเราต้องพิจารณาพันธะด้วยเนาะว่าวางตัวกันยังไงบ้างนะครับคาร์บอนตัวแรกเป็นทรงสีหน้ากับไฮโดรเจนแต่เราไม่ต้องวาดไฮโดรเจนเพราะนั้นไม่เป็นไร นะครับแต่คาร์บอนตัวที่2และ3เนี่ย เราจะเห็นได้ว่าเขามีอะตอมแค่2กลุ่มล้อมรอบเขานะครับ ดังนั้นมุมก็เลยเป็น180องศา ต้องระวังเรื่องมุมไว้ด้วย เพราะฉะนั้นจะเห็นได้ว่าคาร์บอนตัวที่1 2 3และ4เนี่ย เป็น180องศาวางเรียงกันเป็นเส้นตรง4อะตอมนะครับ ผมทำแบบนี้แล้วกัน พรวด แบบนี้เลยนะครับ อะตอมที่1เป็น CH3 อะตอมที่2และ3ทำพันธะ3กันอยู่ อะตอมที่4อยู่ด้านนี้ มีไฮโดรเจนชี้ขึ้นด้านบน ซึ่งอะตอมที่4เนี่ยนะครับมุมพันธะของเขาเนี่ยจะเห็นได้ว่าเราเป็น3กลุ่มเนาะพันธะเดี่ยว2กลุ่มพันธะคู่1กลุ่ม เพราะฉะนั้นไม่ว่าจะเป็นมุมนี้ หรือมุมไหนก็ตามนะครับล้อมรอบก็จะอยู่ที่120องศา เพราะฉะนั้นก็หมายความว่าพันธะคู่ผมอาจจะตกลงมาด้านล่าง ไฮโดรเจนชี้ขึ้นด้านบนแต่ไม่เขียนไฮโดรเจนนะครับคาร์บอนตัวถัดมาซึ่งเป็นคาร์บอนอะตอมที่5นะครับมีไฮโดรเจนชี้ลงมาด้านล่างซึ่งผมไม่เขียนเช่นกันนะครับแล้วเราก็ทำพันธะ เดี่ยวนะครับขึ้นไปด้านบนตืด แล้วไปเจอคาร์บอนตัวสุดท้ายซึ่งเป็นพันธะ3แล้วจบอยู่แค่นี้เลย นะครับไม่มีอะไรยื่นขึ้นไปอีกแล้วนะครับเพราะตรงนั้นเป็นไฮโดรเจนไม่ต้องเขียน มันถ้าลองนับจุดดูเราจะมีจุดยอดอยู่ที่1 2 3 4 5 6และ7อะตอม นะครับเพราะฉะนั้นระวังเรื่องมุมพันธะแค่นั้นเอง อย่าไปงอพันธะ3นะครับ พันธะ3เป็นเส้นตรงรักษามุมพันธะไว้ด้วย ตัวอย่างถัดมาครับ เราเริ่มใส่เฮโทรอะตอมไปแล้วนะครับ คราวนี้เวลาเราใส่เฮโทรอะตอมไปแล้วเนี่ยนะครับ O ของเราเนี่ย บังเอิญว่า นะครับเขามีอิเล็กตรอนคู่โดดเดี่ยวมีไฮโดรเจนอยู่เนาะ เพราะฉะนั้นก็วางไฮโดรเจนไปก็ได้ครับ คราวนี้ การวางไฮโดรเจนเนี่ยสมมุติว่าผมวางอย่างนี้แล้วกันเนาะ เพราะว่าโจทย์บอกว่าไฮโดรเจนที่สร้างพันธะกับคาร์บอนเนี่ยไม่ต้องวาด แต่อันนี้เป็นไฮโดรเจนที่สร้างพันธะกับ O ต้องวาดนะครับ และเนื่องจากเขาทำพันธะเดี่ยวก็วาดพันธะเดี่ยวไปนะครับ จากนั้น O ของเรามีคาร์บอนอีก2ตัวต่อกันเป็นทรงสีหน้านะครับ แล้วจากนั้นก็เป็นไนโตรเจน นะครับไนโตรเจนมีไฮโดรเจนยื่นออกมาใช่ไหมครับ มีอิเล็กตรอนคู่โดดเดี่ยวอยู่จะใส่ไม่ใส่ก็ได้นะครับ แล้วก็มีคาร์บอนอีก2แล้วก็มี O แล้วก็มี H แค่นี้เอง นะครับแต่ คราวนี้ เรารู้อยู่แล้วว่าไฮโดรเจนเนี่ยสร้างพันธะเดี่ยวแน่ๆไฮโดรเจนไม่เคยสร้างพันธะอื่นสร้างพันธะเดี่ยวแน่ๆดังนั้นในเมื่อไฮโดรเจนสร้างพันธะเดี่ยวแน่ๆเนี่ยเราสามารถลดรูปมันไปได้ เพราะถ้าเราเขียนว่าเป็น OH อย่างเงี้ย แปลว่าใครๆก็รู้ว่า H ต้องสร้างพันธะเดี่ยว ถูกไหมครับเพราะฉะนั้นเราไม่ต้องวาด bond ออกมาก็ได้เราก็รู้ว่าต้องเป็น OH ว่าต้องเป็น single bond แน่ๆฝั่งขวาก็เช่นเดียวกันนะครับ ไม่ต้องเขียนอิเล็กตรอนคู่โดดเดี่ยวก็ได้เนาะคราวนี้จะเห็นได้ว่าเวลาผมวางเนี่ย เนื่องจากว่าคาร์บอน มันสร้างพันธะกับออกซิเจนนะครับ ผมจะไม่วาดว่าเป็น OH group แล้วไปทำแบบนี้นะครับ หรืออันนี้ผมก็จะไม่เขียนอย่างนี้นะครับ เพราะแบบนี้มันจะหมายถึงคาร์บอนกำลังบอนอยู่กับไฮโดรเจนซึ่งผิดนะครับ คาร์บอนบอนอยู่กับไฮโดรเจน ซึ่งผิดนะครับเพราะคาร์บอนต้องบอนกับออกซิเจนถูกไหมครับ ดังนั้นเราไม่เขียนก็ได้แต่ลำดับการวาง H และ O ต้องถูกใครบอนกับ C เอาตัวนั้นไปวางติดกับ C นะครับ ส่วนข้างล่าง NH นะครับ ถ้าไม่เขียนบอนก็ได้ครับเราวาง H ไว้ตรงนี้เพราะมันไม่มีที่จะวางละ นะครับเขียนแบบนี้ก็ได้ไม่ผิด นะครับเพราะฉะนั้นจะเห็นได้ว่าถ้าเป็นไฮโดรเจนเราย่อพันธะออกไปได้เพราะเรารู้อยู่แล้วว่าเป็นพันธะเดี่ยวแน่ๆ นะครับเป็นต้นเอาล่ะไปดูตัวถัดไปครับ ถัดมาอันนี้เป็นวงหกเหลี่ยมซึ่งเป็นวงเบนซีน นะครับคราวนี้วงเบนซีนเนี่ย เวลาเราวาดหกเหลี่ยมมาก่อนเลยเนาะ120 องศาทั้งหมดนะครับ เพราะฉะนั้นเราทำแบบนี้ได้แล้วเราก็รู้ว่าเบนซีนเนี่ยมัน resonance ได้เอาพันธะคู่ นะครับเคลื่อนที่ย้ายตำแหน่งได้ เพราะฉะนั้นแทนที่จะได้รูปข้างบนเนาะเราสามารถที่จะเปลี่ยนวงเบนซีนมาเป็นลักษณะนี้ได้ด้วย มัน resonance กันเนาะจากตรงนี้ก็ resonance กลับได้ นะครับก็กลับไปเป็นรูปเดิมอีกย้ายตำแหน่งพันธะคู่เพราะฉะนั้นมันจะมีอีกวิธีการเขียนแบบหนึ่งก็คือว่า ปกติเวลาเขียน resonance เรามักจะใช้เส้นประถูกไหมครับแสดงว่ามันเคลื่อนที่เนาะ คราวนี้มันประรอบวงเลยครับดังนั้นโดยปกติแล้วเพื่อให้สะดวกนะครับแทนที่เราจะประมันรอบวง เราเลยใช้เป็นวงกลมแทนแบบนี้ ก็ได้ นะครับมันก็คือวงเบนซีนทั้งนั้นแหละ นะครับไม่ว่าจะวาดแบบไหนเรารู้อยู่แล้วมัน resonance ได้นะครับเพราะฉะนั้นจริงๆแบบไหนก็ได้ผมจะเอาเป็นแบบบนละกัน จากนั้นวาดพันธะต่อนะครับฝั่งซ้ายก่อนครับฝั่งซ้ายเป็น O แล้วเป็น CH3 เพราะฉะนั้น ก็เขียนอย่างนี้ก็ได้ แต่ถ้ารู้สึกว่ามันกุด นะครับบางคนก็จะนิยมเขียนแบบนี้ครับ อย่าลืมเนาะ C ต่อกับ O แต่ว่าบางคนเขาก็อนุโลมนะ คือเรารู้อยู่แล้วว่าถ้าเป็นอย่างเงี้ย มันต้องเป็น CH3 เกาะด้วยกันเป็นก้อน นะเพราะฉะนั้นบางคนก็จะเขียนแค่นี้ แล้วก็ถ้าใคร รู้จักวิธีการอ่านชื่อหรือวิธีการเรียกชื่อแล้วเนี่ยหมู่ CH3 เนี่ยมันมีชื่อเฉพาะว่าหมู่มีไทลนะหรือหมู่เมทิลแล้วแต่สำเนียงนะฮะอเมริกันอังกฤษ นะครับเพราะฉะนั้นบางทีเขาก็ย่อแค่นี้เลยครับว่าเป็นหมู่เมท นะครับเป็น methoxy group เนาะเป็นเมทแล้วก็ oxy group จับกันก็เขียน ME แทนคำว่าเมทเอาไว้ตรงนี้เลยก็ได้ นะครับแต่ว่าถ้าเด็กๆหัดเขียนส่วนใหญ่แล้วก็จะบอกว่าโอเคมันเป็นพันธะเดี่ยวอ่ะก็เลยขีดลงมานี่หรือไม่ก็ขีดขึ้นไปข้างบนก็ได้ ก็เป็นอันรู้กัน ส่วนฝั่งขวานะครับยื่นมาอย่าลืมว่าคาร์บอน ตัวขวาสุดเนี่ยเป็นสามเหลี่ยมแบนราบนะครับเพราะฉะนั้นก็วาด พันธะคู่ O และไฮโดรเจน คือเรามีกฎอยู่เหมือนกันว่าไอตัวไฮโดรเจนที่เกาะคาร์บอนเราไม่ต้องวาดก็ได้ เราหยุดอย่างนี้ก็ได้ นะครับแต่ส่วนใหญ่คนไม่ค่อยนิยมครับเพราะว่ามันมาจากตัวนี้ฮะ ตัวนี้คือฟอร์มาลดีไฮด์ นะฮะชื่อว่าฟอร์มาลดีไฮด์ตัวฟอร์มาลดีไฮด์เนี่ยถ้าเราจะย่อโดยใช้กฎเดิม เราจะไม่เขียน C ไม่เขียน H และไม่เขียน CH bond มันเลยเหลือแค่นี้เลยเหลือแค่นี้เองคนก็เลยกลัวว่าเอ๊ะหน้าตามันเหมือนคาร์บอนมอนอกไซด์หรือเปล่าเนี่ย นะครับเขาก็เลยบอกว่าโอเคถ้าอย่างนั้นถ้าเมื่อไหร่ก็ตามมันเป็น functional group ที่เป็นอัลดีไฮด์ อนุโลมให้เขียนไฮโดรเจนไปด้วยเพื่อความชัดเจน นะครับเขาก็เลยเขียนไฮโดรเจนลงไปด้วยแบบนี้ นะครับแล้วก็เลยทำให้อัลดีไฮด์เนี่ยโดยทั่วๆไปอัลดีไฮด์เราก็เลยนิยมที่จะเขียนไฮโดรเจนเข้ามาด้วย นะครับ หรือถ้าเราขี้เกียจมากๆนะครับโมเลกุลข้างบนเนี่ยเราสามารถย่อลงไปได้ที่สุดคือแบบนี้เลยครับ เขาย่อกันอย่างนี้เลยครับ CHO เพราะ CHO เนี่ยเรารู้อยู่แล้วไฮโดรเจนเกาะพันธะเดี่ยว O เกาะพันธะคู่ ยังไงมันก็ต้องเป็นฟอร์มาลดีไฮด์ นะฮะยังไงก็ตามก็ต้องเป็น aldehyde group ก็เลยเขียนย่อเลยแค่นี้ก็ได้ แต่ว่า ในชั้นต้นๆเนี่ยผมไม่แนะนำนะฮะ ผมแนะนำไอ้แบบตัวที่ผมเขียนข้างบนนั่นแหละ มันเคลียร์สุดดูง่ายสุดเข้าใจที่สุดแล้ว กลับมาย้ำกันอีกทีหนึ่งครับ ว่าเวลาเราวาด ลำดับการวางอะตอมสำคัญมาก นะครับ OH หรือ HO ขึ้นอยู่กับว่าใครบอนด์กับคาร์บอน ซึ่งผมมีโจทย์ให้ นะครับ คู่นี้ครับ โมเลกุลนี้และ โมเลกุลนี้ ผมให้ขยายฝั่งที่เป็น functional group เนาะวงเบนซีนไม่ต้องขยายนะครับ ขยายฝั่ง functional group มาว่าหน้าตาเป็นยังไง จะเห็นได้ว่าลำดับการวาง NCO และ OCN ไม่เหมือนกัน เหมือนที่ผมพูดนะครับ ว่ามันต้องดูว่าใครเกาะกับใครเนาะ เพราะฉะนั้นตัวซ้ายมือเนี่ยเรามีวงเบนซีนอยู่ ผมไม่ขยายวงเบนซีนให้นะครับ คราวนี้ถ้าเขียนเป็น NCO แปลว่าอะตอมที่บอนด์กับคาร์บอนต้องเป็น N นะบอนด์กับวงอะโรมาติกต้องเป็น N จากนั้นเป็น C ใช่ไหมครับ C N น่ะใช้พันธะเดี่ยวไปแล้วต้องเหลือพันธะคู่ นะครับ ก็จับกับ C แล้ว C จับกับ O คราวนี้โดยปกติ C เราไม่นิยมจะเขียน ซึ่งถ้าเราไม่นิยมเขียนแล้วเราลดลงไปเนี่ย คนมันจะงงว่า เอ๊ะ ตกลงมันเป็น NO bond อะไรยาวๆ น่าเกลียดเชียว เพราะฉะนั้นอีกวิธีนึงที่เขียนกันก็คือว่าเขาใช้จุด แทนคาร์บอน ขอโทษนะฮะ โอเค ใช้จุดแทนคาร์บอนอย่างนี้ไปก็ได้ จุดไว้ตรงกลาง เพื่อให้รู้ว่าเฮ้ยมันมีอะตอมวางอยู่ตรงนั้นนะ มีจุดคาร์บอนอยู่ตรงกลางนะครับ หรือถ้าอยากให้เคลียร์ไปเลย การวางคาร์บอนไปก็ไม่มีใครว่าอะไรหรอก นะครับ คือเราย่อแต่ย่อไม่สุด มันก็ดูรู้เรื่องอยู่ดี ก็ถือว่าโอเคมันสื่อสารกันได้ แต่ตัวฝั่งขวามือเนี่ยเป็น OCN แปลว่าวงเบนซีนจะต้องจับอยู่กับ O แล้วจากนั้น O มี2พันธะเนาะใช้ไปแล้ว1ก็ไปจับกับ C นะครับ แล้วจากนั้น C ก็ไป triple bond กับ N เพราะ N มีพันธะ3เหมือนเดิมครับ เราอาจจะย่อ กลายเป็นแบบนี้ก็ได้ พรวด วางอิเล็กตรอนคู่โดดเดี่ยวให้ N ด้วยก็ได้นะครับ แต่ว่าบางคนก็จะอย่างนี้ครับ บางคนก็จะ CN เนี่ย หลายๆ คนก็จะชอบย่อแบบนี้ไปเลย เพราะรู้อยู่แล้วว่า N ต้อง triple bond แน่ๆนะครับ เพราะฉะนั้นมันก็จะมีวิธีเขียนได้หลายวิธีแหละนะครับ แต่ว่าผมชอบทำแบบนี้ ซึ่งถามว่าเข้าใจไหมว่าเป็นตัวนี้ก็เข้าใจ ถูกไหมฮะงั้นจะเห็นได้ว่าลำดับสำคัญนะครับ ไม่ว่าจะเป็น OH HO อย่าวางมั่วๆนะครับ ฝึกให้เป็นนิสัย แม้ว่าจริงๆแล้ว OH กับ HO เราก็รู้ว่าจริงๆแล้วไฮโดรเจนน่ะมันบอนด์ด้วยไม่ได้ ต้องเป็น O ที่บอนด์กับคาร์บอน แต่ผมอยากให้เด็กๆเนี่ยโฟกัสการวางตำแหน่ง OH HO พวกนี้ไว้ด้วย เพราะว่าเวลาเจอ functional group ที่มันซับซ้อนขึ้นอย่างคู่นี้นะครับการวางลำดับที่ไม่เหมือนกันจะมีผลอย่างยิ่งนะครับ โอเค นี่คือคร่าวๆเกี่ยวกับการเขียนสูตรโครงสร้างแบบเส้น